อ่ะ รอบสอง รอบสองกับการ ติดเกม รอบสองกับการติดเกมนะครับ เกมเดิมวิ่งแบบพี่ตูน พี่ตูนจะว่าเราไหมเนี่ยวิ่งแบบพี่ตูน แล้วไม่เปิดเพลงพี่ตูนด้วยนะ ได้ปะ เฮ้ยเราไม่รอคนดูแล้วเราไปกันเลยดีกว่าน่าจะมันกว่า โอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้เดี๋ยวคอยดูนะจะเกือบหลับแล้วกลับมาได้เปล่า หรือว่าจะหลับไปเลยน่าจะหลับไปเลยนะง่วง Let's go เกมแรก ของไลฟ์ใหม่ มีพี่สิงห์มีฮิปโปมีอะไรมังกรเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ไปไปไปเฮ้ยมีสไลด์แล้วด้วยอ่ะ ไม่เราจะไป ปึ๊บเอ้าไม่ได้ของเอ้ยได้ว่ะ เฮ้ยบาเลียโอ้โหรอดเฉยด้วยความมือไว โอ้โหมีอะไรอีกแล้ว มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอด เฮ้ยเฮ้ย นี่เราก็ยังโอ้ยกดไม่ทันกดไม่ทัน โอ้ยใครได้ที่หนึ่งเราเหรอโอ้ยโดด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  บาเลียไว้ก่อนเลยครับรออะไรล่ะ อุ้ย ขอของได้อื้อกับดักปึ๊บ ไปหนึ่งไปสองจ้า อุ้ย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  โอ้โหแล้วปาไปโดนใครไหมเนี่ย มันถึงไหนอ่ะไม่รู้เลย ตึ๊บ โอ้ว้าวว้าว โอ้อยู่ที่โหลเฉย โอ้แมตช์นี้ เอ้ยเกือบแล้ว วิ่งจ้าโอ้ย เอาที่สองว่ะ โอ้ย แมตช์แรก ของไลฟ์สอง ได้ที่สอง เกือบหลับ เออว่ะตอนแรกอยู่ที่สี่นะ มาที่สองเกือบหลับแต่กลับมาได้ จริงด้วย แต่แนวแนวแนว นี่รัน ไม่ฟันว่ามันโอ้ยแมตช์ต่อไปเลยเหรอเนี่ยโหมือลั่นอ่ะ ต้องบอกว่ามือลั่น ฮิปโปสิง ฮิปโปสิงกิ้งก่า เราเป็นพี่หมีฟ้าคนเดิม มันเปลี่ยนตัวยังไงอ่ะ เปลี่ยนไม่เป็นด้วย Let's go อ่ะวิ่งวิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูน เฮ้ยเขาได้ของกันหมดเลยนะ เราจะรอดไหมนั่นไง บอกแล้วว่าเราจะรอดไหม ฮึดซึบโอ้บาเรียกแล้ว มีอะไรที่แบบว่าโอ้ยเฉียวขาไปนิดเดียว เฮ้ยปึ๊บปุ๊บเราไม่เอาของด้วยวิ่งไป โอ้ยกิ้งก่าเขามีเอ้ยเอ้าไม่โดนรอด ไปไปไปพี่หมีพี่หมีฟ้า ฮะเอ้ารีบปาไปไหนวะโอ้โหเรา ลนลนลนปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนี่แน่เอาเอาอุ้ยกับโดนกับดักตัวเอง อุ้ยจะถึงแล้วครึ่งทางอยู่ที่ไหนเนี่ยที่สามเหรอ อึ๊บปึ๊บแซงอือหือวิชานินจา อุ้ยปึ๊บ โอ้ยไม่ถึงเอ้าได้ของที่ อะไรอ่ะที่หนึ่งป่ะเอ้ยปุ้ยกดผิดโอ้โห จังหวะสุดท้ายแท้ๆถ้าโดนอันนั้นสะท้อนกลับเราจะที่หนึ่งทันที โอ้พลาดได้ไงเนี่ย skill ความลนลานของเราที่สองสองเกมแล้วอ่ะโอ้ อะไรอ่ะ อะไรได้ได้อะไรบ้างเนี่ยเล่นก็ไม่เป็น กดอย่างเดียว อาศัยกดเยอะ อ้าวเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเหรอ จริงเหรอ ทำไมอ่ะ จริงเหรอ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเหรอนี่ โอเคเอ้า error ด้วยทำไมอ่ะ ใช้ไม่ได้ นี่เหรอ หรือว่าใช้ไม่ได้ใช้ได้ปะ อ๋อใช้ตัวนี้ไม่ได้เหรอ underscore ได้ปะไม่ได้ อ้าวช็อตช็อตไป ตั้งตั้งว่าอะไรโอ้โหเป็น เอาได้ด้วยโอเคโอ เฮ้ยจริงเหรอเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเกมนี้เหรอ เคมของก่อน มันคืออะไรมาก เกมที่สามไป let's go ไปเราวิ่งเร็วอยู่แล้ว หมีสีฟ้า ไม่ใช่เม่นสีฟ้านะจ๊ะ หากำแพง อุ้ยโอ้โห ตรงนี้น่ามาก ปึ๊บ กำแพง กำแพง กำแพงอยู่ไหนอึ๊ยปล่อยเลยละกัน โอ้โห บาเรียมาพอดี แต่มาตอนนี้ไม่มีผลจ้า โอ้ย โอ้โห กดบาเรียไม่ทัน โอ้ย กดบาเรียไม่ทัน เอ้าเอ้าโหช้า ที่โหลเหมือนเดิมเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โดนกับดัก ปล่อยเลยจ้า ถึงไหมอ่ะ ไม่ถึง โอ้ยที่สาม โอ้ยที่สาม โอ้กดบาเรียไม่ทัน อึบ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 โอ้โหโดนอีกแล้ว อุ้ยแต่ได้เฉย โอ้ยบาเรียช่วยที่สองอีกแล้วจ้า อะไรกันนะเนี่ย อะไรกันนะเนี่ย ที่สองอีกแล้ว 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 เสียงดังขึ้นไหมเนี่ย เกมที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ เกมที่สามแล้วปะ เกมที่สาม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 ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็เอ็กโคเอาเอง โอ้ยมีนักรบฮิปโปด้วยอึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บขอของหน่อย บาเลียปึ๊บกดก่อนเลยครับ จะโดนก่อนอะไรก่อนไหม ไม่โดนว่ะ อุ้ยอุ้ยกดไม่ทัน หรือเอ้ย เอ้าฮิปโปมีลูกโป่งด้วยเหรอ อ้าว โดนทับเฉย เอ้ย ต้อง speed แล้วที่หนึ่ง ทับใคร โอ้โห เกือบแล้ว ที่หนึ่งอยู่กันนะ ตอนนี้ปุ๊บ เขาโดดหลบได้แน่เลย เฮ้ย โอ้ย ไม่มีอะไร โอ้ย ไม่มีอะไรครับผม อ๋อ วิ่งหนีทันเหรอ เฮ้ย ของเขา โอ้โห ตายพลาด คือยังโดนกอด โดนอะไรอีกแล้ว เอ้า ทำไมเรารอด งง โอ้ อย่า ไม่ให้ไปหรอก โอ้โห ไม่โดนอ่ะ ที่สองอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่เป็นไร แพ้เป็นพระชนะเป็นโอลานตากระเบื้อง เฉยอ่ะเฉยอ่ะ โอ้โหเฉยอ่ะที่สองอีกแล้วอ่ะ ที่สองอีกแล้วอ่ะ ไปจีโอ้โหมือลั่นอีกแล้ว ได้อะไรอ่ะมีอะไรเคลมไหม ไฮยีน่ากระต่ายแล้วก็กิ้งก่าใช่ไหม คือมีอะไรด้วยเหรอ โอ้เรา position แรกเหรอสบายละ ไม่โดนหรอกครับ อึส ใครโดนก็โดนไป วางอย่างเดียว อึบอึบไม่ถึงอีกโอ้โหอ่ะได้อันนี้ก็ยังดี วิ่งไปก่อนครับวิ่ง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 ต่อโอ้โหอย่างกับเป็นสายฟ้า แต่นี่เป็นหมีสีฟ้านะ อึ๊บอุ๊บ โอ้โหปาไปก่อน หาที่วางกับดัก วางไหนดีอะ เอาเอาโอ้เอา วางตรงนี้เลยแล้วกัน เอ้ยโดนอะไรเอ้ยโดนโดนโอ้โห โดนเฉย ไม่เป็นไร เรามีบาเรียแล้ว สวยงาม อะไรแล้วเอ้ยบาเรียดิโอ้โหกดไม่ทัน นี่ ทำไมเราไม่กดติ ที่หนึ่งแล้วอ่ะ อ้าวรอบนี้เราไม่ได้เป็นพระแล้วสิ เพราะเราชนะแล้วแค่ ไป let's go ต่อเลยละกัน ยาวๆเลยนะเล่นยาวๆเลยเล่นยาวๆโอ้ยให้เติมด้วยใส่ฟรี ไม่เติมนะอันนี้คืออะไรอ่ะ แมวเหรอ แมวฟรีคืออะไรอ่ะเฟรนลิฟอะไรอ่ะ ได้เหรอ ไหนอ่ะให้เชิญเพื่อนเหรอหรืออะไรอ่ะ friend referral คืออะไรวะ How to get reward อ๋อก็เชิญเพื่อนจะได้แมวเหรอ ใช่ไหม ทำไมให้อัพหมีอ่ะ หมีสีฟ้า เสียงเอฟเฟกต์เกมดังดังวะในหูเนี่ย แล้วไงต่อหมีเปลี่ยนกรอบ ได้รองเท้าเกียร์เหรอ คืออะไรอ่ะเล่นก็ไม่เป็นด้วย New Power Up Magnet คืออะไรอะ คือเราจะได้ไอเทมอันนี้เหรอ หรือยังไงมีชุดให้ด้วย ได้รองเท้าใส่ได้ไหม แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอ ได้รองเท้าเกียะแค่เนี้ย อะไรอ่ะฟรีไม่เอาผมเป็นโฆษณา ขี้เกียจดู ไป ไลฟ์อยู่ขี้เกียจดูนะ อ่าหมีฟ้าจะเจออะไรมั่ง เฮ้ยมีหมีฟ้าเหมือนกัน น่าจะเป็น คนเล่นแล้วล่ะ ไป อุ้ยหมีโดด ขอขอหน่อยแล้วเราโดดก่อนโอ้ นี่ไงมาแล้วว่าต้องโดดก่อนอึ๊บกดปึ๊บ ปึ๊บ อะไรกันแหม ต้องอ้ายไม่ ไม่โอ้โหจังหวะกดโอ้โดนอะไรกัน โดนอะไรอ่ะกำแพงเหรอ หมีนินจาอย่างเรา อุ้ยโอ้โหน่าปล่อยทีเนี้ยน่าได้เลยโอ้ แซงไปเลยจ้า โอ้โหเขาโดดทันด้วยอ่ะ เขาตั้งใจโดดหรือยังไงปึ๊บอุ้ยอันนี้อีกแล้ว เอ้ย โอ้เขาอยู่ข้างบนว่ะไม่โดน สึบ อึ๊บ อึ๊บ ได้ของอยู่ โอ้ยบาเลยก่อน ที่หนึ่งอีกแล้ว โอ้ฮิปโปมาช้าเนี่ย นี่อย่างกับกระต่ายกระเต่าเนาะ วิ่งแข่ง แต่นี่เป็นหมีฮิปโปด้วยนกน่าจะวิ่งเร็ว ทำไมนกวิ่งไม่เร็ววะ น้ำกอดมาที่เธอเคยกอดไปเอ้าลั่นอีกแล้วอะไรวะ เรา แปลว่า match match making dash คืออะไรอ๋อ ว่าเขาทำอะไรกันถ่ายรูปเหรอ อันนี้น่าจะคนหมดแล้วนะนะ ปุ๊บอื้อหือโดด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 ไปต่อได้ของด้วย โอ้โหคนนี้รอดได้ไง ปึ๊บ กดกดกด โอ้โหกระจุยกระจาย มาเรียก่อนได้ไหมอ่ะหวาดหวั่นเหลือเกิน นั่นไงเอ้าหมดพอดี โอ้โหดวง ดวงคนจะโดน ยังไงก็โดนโอ้โห โอ้ยใช้ skill ไปแล้วด้วยโอ้โหวิ่งไม่ทัน ลนเกินเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยปึ๊บเอ้าโอ้โหมีโอ้โห ได้มาเรียแล้วไม่ได้ใช้ อะไรนี่ไง magnet ทำอะไรอ่ะ ดูดอะไรอ่ะ ฮึบ เอ้าเหลือเราคนเดียวเอ้าไม่ใช่ที่สี่ โอ้โห โหล ความโหดเราหายไปไหนหมด อืมหืม แบบนี้โหลเป็นแบบแรกของเกมแปลว่ามีคนเข้ามาเล่นละ มือตกมือตก จังหวะมันผิดพลาดไปหมดเลยอ่ะ ขออีกสักแมตช์ละกันแก้ตัวไม่เคยแบบได้ที่สี่เลยอ่ะ ทำไมเราวิ่งช้าจังเลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ วิมีสุนัขจิ้งจอก เอ้ยเหมือนเคยเจอแล้วปะ ตัวนี้ก็น่าจะดี เฮ้ยทำไมเขามีบาเรียมาให้เลยอ่ะ อึ๊บ กดก่อนเลยแหละโอ้ย ต่างคนต่างโดน โจมตีกัน เพื่อความเป็นที่หนึ่ง อึ๊บอึ๊บ แม่เหล็กทำไร โอ้ยแม่เหล็กไว้โดดไว้ดูดไม่ให้ไว้โดดโอ้ อุ้ยอะไรอ่ะพูดผิดพูดถูก อึ๊บวิ่งแล้วไปโอ้โหไม่โดนใครเลย โอ้โหวืดวาดอุ้ยแล้วโอ้โหแต่ละอย่าง พวกคุณเนอะอยู่ที่สี่ด้วยแล้วใช้ โอ้ ดูดสิเอ้า อะไรเนี่ย ฮึบอยู่ข้างบน น่าจะปลอดภัย จะถึงเส้นชัยแล้วเอ้า โอ้ย ปึ๊บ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 อย่าเพิ่งไป โอ้โห โอ้โห จิ้งจอกผู้น่าสงสาร โดนทั้งขึ้นทั้งล่องอุ้ยจังหวะใช้ skill เขาต้องแบบ เราต้องเรียนรู้การใช้ skill กลับมา อ่ะอีกสักแมตช์หนึ่งไหนๆแมตช์ก่อนนั้นได้ที่สี่เลื่อนขึ้นมาที่สาม แมตช์ต่อไปเราต้องชนะแน่นอน แมตช์นี้ บอกได้เลยว่าที่หนึ่งต้องมา ถ้าที่หนึ่งไม่มา ก็ไม่มานั่นแหละ จะให้มันเป็นอะไรล่ะ ไป let's go อุ้ยเอ้า position เราอยู่ที่หนึ่งเหรอปึ๊บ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  barrier ก่อนเลย ปึ๊บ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  barrier อีกทีนึงกันเหนียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเลย อ้าวที่หนึ่งสิครับแบบนี้วิ่งต่อดี อึ๊บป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 ึ๊บ อ้าวโดนไปจ้าโดนไปจ้าเดี๋ยวนะ เอ้ยโดนอีกทีนึงโอ้โห ความโหดของเรา อึ๊บ โอ้โหเพื่อที่จะเปลี่ยนของไม่ได้เปลี่ยนเอ้าเขามีบาเรีย เขามีบาเรียว่ะเอ้ยเอ้ยโดดเอาของได้อุ้ยยังมีของนะ ยังไงดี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 บาเรียก่อนอือหือ มีอะไรไหมนี่ไม่รอดอ่ะโอ้ นิดเดียว โอ้โหโดนคู่ โอ้ เห็นไหมบอกแล้ว ว่าแต่ละแบบจะเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาโอ้โหนะฝีมือเรา พอเหอะ โม้มาเยอะละ หรือสักเกมเกมหน้าจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามันเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งต้องหนึ่งแน่นอน สี่แล้วสามแล้วสองแล้ว แบบนี้ต้องหนึ่งครับแน่นอนครับ เอาย่าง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  เอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยนะ โอ้โหแต่ละตัวดูหน้าตาขึงขังน่ากลัวมากมีหมีสีฟ้านี่ดูอองแองสุด หรือ position เราอยู่ที่หนึ่งว่ะ เราต้องได้อยู่แล้ว position เราอยู่ที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะคิดดูดิ ปึ๊บปึ๊บอะไรโอ้โหโดนก่อนอีกแล้ว ตายแล้วเธอเอ้าโดนคนหลังไม่โดนคนหน้า เฮ้ยเขาเอ้าโอ้โหคิดว่าของ โอ้โหโอ้ยเอาโดนอีกแล้วไปนี่ไง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหเอา โอ้ อะไรอะไรเดี๋ยวใครได้อะไรกดก่อนเลยครับ โอ้ได้มาเรียคู่เฮ้ยแต่เขาทำไมเขาวิ่งไวจัง นี่เนี่ยดูดมาก่อน ดูดอะไรเออเอาโอ้โห ทำไมมันโหดร้ายเกมนี้ ไปผมผมไปแล้วเอ้ยกับดักปุ๊บโอ้โหแล้วอยู่ข้างล่างอ่ะใครจะไปโดนอ่ะเอาแล้วโดดหนีของอีกโอ้ ปึ๊บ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 พี่ชานินจาเอาเอ้ยกดก่อน ที่สามโอ้ เลิกแล้วไม่ได้ที่หนึ่งเลิกเลิกเลย เลิกเล่น ลบเกมทิ้งเลิกเล่นอ้าวทำไมล่ะ ต้องพยายามต่อไปสิ เออที่สาม สาขึ้นมาอยู่ที่สองได้แล้วแท้แปลว่าต้องมีอัพอะไรแน่นอน เพื่อที่เราจะได้ที่หนึ่ง ไม่เป็นไร เราจะฝึกปรือฝีมือของเราไปเรื่อยเคมอะไรอ่ะเคมไหนได้ไหม ปึ๊บมันคืออะไรอ่ะขอเคมก่อนเลิกนะเคมอะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ คือเราได้กิ้งก่าเหรอ check it out ไหน ไหนเนี่ยเหรอเราได้แล้วเหรอ อ๋อ trial เหรอทดลองใช้เหรอ หรอ อ๋อนี่คือเราไว้ทดลองใช้เหรอ แล้วถ้าได้ตัวถาวรอ่ะ ได้ยังไง อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาศึกษาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเปิด YouTube ดูเกมนี้เล่นไง อันนี้คืออะไรรับมั่วซั่วไปหมด อะไรอ่ะ รับได้ใช่ไหม reward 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 อะไรมั่งอ่ะ ได้แค่นี้เหรอ quest quest complete complete เหลือไหนอ่ะ โอ้โห ถ้างั้น bye bye คนดูหน่อยเร็ว โอ้หมีสีฟ้านี่ดื้อจริงๆเลยอ่ะ ดื้อมากเลย นายดื้อจริงเลยรู้ไหมเนี่ย พอเราจะหยุดไลฟ์นี่นายนิ่งไปเลยอ่ะ นายไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ ตลอดเลยอ่ะ โอ้โห เออแทนที่จะคลายเครียด เครียดกว่าเดิม เกมนี้เล่นแล้วเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า